หนังสือ New Say Hello หก หน้า เจ็ดสิบหก ซึ่งเป็นซึ่งเป็นตำราเรียนของชั้นป .หก นะครับ อ่ะมาต่อกันเลยครับ คำสั่งที่ เก้า บอกว่า write the past simple form of these verbs and put them in the correct column คำแปลนั้นก็คือว่าให้เขียน tense นะครับนะ past simple tense past simple simple form form ก็คือรูปแบบ เขียนรูปแบบของ tense ที่เป็น past simple of this verb ของคำกริยาเหล่านี้ แล้ว put them แล้วนำคำกริยาเหล่านั้นทั้งหมดไปใส่ลงในคอลัมน์ให้ถูกต้อง ก็คือให้คำศัพท์มาทั้งหมด ยี่สิบ คำศัพท์ คุณครูมาแปลให้ข้างล่างนะครับ ก็เลยแบ่งเป็นสองช่องนั่นก็คือช่องแรก เขาเขียนมาให้มามาว่าโทษทีครับแหมพูดออกทองแดงเลย เขาเขียนมาให้ว่า with d แล้วก็ slash ed นะครับ คือลงท้ายด้วย d หรือ ed ending แปลว่าลงท้ายนะครับ กับช่องที่เป็น irregular form irregular นะครับ แปลว่าไม่ปกติ form แปลว่ารูปแบบว่า irregular form ก็แปลว่ารูปแบบไม่ปกติ เพราะฉะนั้นช่องนี้ก็เลยแปลใหม่อีกคำหนึ่งก็คือเป็น regular form นะครับ เป็นรูปแบบปกติ อ่ะทีนี้คุณครูอภินันท์จะอธิบายให้ฟังเพิ่มเติมอีกนิดหนึ่งนะครับคำว่ารูปแบบปกติกับไม่ปกติ คำกริยาเหล่านี้นะครับนะถ้าคำไหนช่อง สอง และช่อง สาม เติม ed นะครับช่อง สอง และช่อง สาม เติม ed เขาเรียกคำกริยาชนิดนี้ว่า regular form เอาเป็นว่าอย่างนี้ก็แล้วกันนะครับจำง่าย ส่วนคำกริยาไหนที่ทั้ง สาม ช่องนะครับ เปลี่ยนรูปเปลี่ยนเสียง เช่นคำว่า do do did done นะครับ เปลี่ยนรูปเปลี่ยนเสียงทั้ง สาม ช่อง เขาเรียกคำกริยาเหล่านี้ว่า irregular form โอเคนะครับ เข้าใจตามนี้นะครับ เพราะฉะนั้นคำกริยาทั้ง ยี่สิบ คำนี้ คุณครูอภินันท์ก็เลยนำมาเขียนให้นะครับว่าคำไหนเป็น regular และคำไหนเป็น irregular นะครับ นั่นก็คือ live อันนี้คือยกมาจากข้างบนนะครับ เพราะฉะนั้นเวลานักเรียนเขียนนักเรียนไม่ต้องเขียน live เข้ามานะครับ เขียนเฉพาะที่เติม ed นะครับนะ แต่นี่คุณครูเขียนมาให้เห็นว่า live ที่แปลว่าอยู่อาศัยเนี่ย เมื่อเป็นช่อง สอง หรือว่า past form เนี่ยนะครับ ก็เติม ed ก็แปลว่าอาศัย want เติม ed ก็อ่านเป็น wanted แปลว่าต้องการ Cook นะครับก็เติม ed เป็น cooked อ่านออกเสียงเดนะครับแปลว่าปรุงอาหาร walk นะครับเติม ed ก็แปลว่าเดิน visit นะครับเติม ed ให้อ่านเป็น visited นะครับ ted เบาๆ แปลว่าเยี่ยมเยี่ยมในที่นี้คือไปเยี่ยมนะครับนะไม่ได้ว่าแปลยอดเยี่ยมนะครับ appear ก็เติม ed ก็อ่านเหมือนเดิมนะ appear ออกเดินนิดหนึ่งแปลว่าปรากฏนะครับ หรือว่าปรากฏให้เห็นนะ dance นะครับก็เติม ed เป็นเต้นรำนะครับ แปลว่าเต้นรำส่วนศัพท์อื่นนะครับนะอ่าเดี๋ยวคำแรกนี่คือ look ลืมบอกไป look นะครับ ก็เปลี่ยนเป็น look เติม ed look ช่องหนึ่งนี้ไม่ต้องเขียนเข้ามานะครับ เขียนเฉพาะที่เติม ed นะครับนะ แต่คุณครูเขียนมาให้เห็นว่าช่องหนึ่งนั้นเขียนอย่างไรอ่ะนี่ก็เหมือนกันนะครับ ข้างหน้านี่คือช่องหนึ่ง ช่องหนึ่งในที่นี้คือคำที่ขอให้มาตามสี่เหลี่ยมข้างบนนี้นะครับนะไม่ต้องเขียนแต่คุณครูเขียนให้ดูนะครับ do ก็เปลี่ยนเป็นช่องสองก็เป็น did แปลว่าทำ say นะครับ เปลี่ยนช่องสองเป็น said นะครับ เปลี่ยนรูปเปลี่ยนเสียงนะ แปลว่าพูด take นะครับ ช่องสองก็คือ took ช่องสามก็ taken นะครับ แต่ในในที่นี้ขอให้เขียนเฉพาะช่องสองแปลว่านำแปลว่าถือ แปลว่าพา get นะครับ ช่องสองเป็น got ช่องสามเป็น gotten นะครับ หรือว่าช่องสามเป็น got ก็ได้เหมือนกันนะครับ แปลว่าได้รับ go นะครับ ช่องสองเป็น went ช่องสามเป็น gone แปลว่าไป see นะครับ ช่องสองเป็น saw แปลว่าเห็น ช่องสามเป็น seen swim ช่องสองเป็น swam นะครับ ช่องสามเป็น swum แปลว่าว่ายน้ำ wake ช่องสองเป็น woke ช่องสามเป็น woken นะครับอ่า wake woke woken นะครับ ใช่นะครับ แปลว่าตื่น is นะครับ ช่องหนึ่งช่องสองเป็น was นะครับ ส่วนช่องช่องสามนั้นเขาไม่ค่อยใช้นะครับ ถ้าใช้ก็คือเป็น been ไปเลยนะครับ eat นะครับ แปลว่ากิน ช่องสองก็ ate ช่องสาม eaten นะครับ แปลว่ารับประทาน is ก็เป็น verb to be นะครับ แปลว่าเป็นอยู่คือ แล้วก็มีอีกสองคำศัพท์นะครับ ก็คือ find แปลว่าหาหรือแปลว่าพบ ช่องสองก็เป็น found นะครับ catch cat นะครับ ch catch แปลว่าจับ ช่องสองก็เป็น caught นะครับนะ catch caught caught แปลว่าจับ มองเห็นชัดไหมครับ เดี๋ยวถ้าไม่ชัดทำให้เล็กนิดหนึ่งอ่าโอเคนะครับ เป็นนั้นว่าจบหมดเลยนะครับ ทั้ง ยี่สิบ คำศัพท์ นั่นก็คือเป็น regular form เสียแปดคำศัพท์นะครับนะ แล้วมาเป็น irregular form เสีย สิบสอง คำศัพท์ ทั้งหมดเนี้ยนับแล้วได้ สิบสอง คำศัพท์ ก็รวมเป็น ยี่สิบ คำศัพท์พอดีที่เขาให้มานะครับ เพราะฉะนั้นหน้าที่ เจ็ดสิบหก ก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับผม
Alright. Okay, okay, okay. Alright.
Alright, alright. Okay, okay.